แกงปลากดลูกเถาคันค่ะ น่ากินนะคะทุกคน เนี่ยค่ะลูกเถาคันนะคะ มันจะเป็นด่านแบบนี้เนาะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน ลูกเถาคันภาษากลาง ภาษาใต้คือลูกข้อคัน หรือว่าลูกเขาคันนะคะ แล้วแต่ตามบ้านเรียกนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้สาวนุ้ยเด็ดออกจากครัวแล้วนะคะ แล้วก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ ไปแต่ในน้ำเดือดๆนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ รสชาติจะเปรี้ยวนะคะ ปิดฝาหม้อ นี่นะคะทุกคน พอลูกเถาคันเริ่มเดือดลอยขึ้นแบบนี้แล้วนะคะสาวนุ้ยก็จะใส่เครื่องค่ะที่สาวเครื่องแกงส้มนะคะที่ว่าสาวนุ้ยปั้นเอาไว้เองค่ะ นี่นะคะ ทุกคน เครื่องแกงส้มมีดีปลีหัวเทียมขี้มิ้นเกลือแล้วก็เคยนะคะสาวนุ้ยปั้นรวมกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ รอให้น้ำเดือดตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาไปเลย ส่วนอันนี้คือปลากดเล่นะคะ หรือว่าปลากดทะเลนะคะสาวนุ้ยก็ทำปลาเรียบร้อยแล้วค่ะล้างสะอาดแล้วนะคะล้างกับน้ำเกลือนะคะกระจัดกลิ่นคาวกับกลิ่นเมือกค่ะ เนี่ยนะคะ ปลากดทะเลลำปั๊มค่ะ เป็นปลากดทำธรรมชาตินะคะ ค่ะเดี๋ยวสาวนุ้ยเอาไปแกงกับลูกเถาคันค่ะ นี่นะคะพอว่าน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะสาวนุ้ยก็จะใส่ปลากดเล่ไปเลยค่ะ ใส่แล้วค่ะก็รอให้น้ำเดือดปลาสุกอีกสักรอบนะคะ ปลาอินทรีเค็มนะคะ เดี๋ยวเอามาทอดแล้วก็ส่งเครื่องนะคะ ทุกคนอันนี้ชิ้นละ50 บาทค่ะ จากนั้นสาวนุ้ยก็ซื้อปลาลูกเบลมานะคะ อันนี้ปลาลูกเบลนะคะคล้ายๆปลากระตักแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าและก็บางกว่านะคะ เป็นลูกปลาที่มีแคลเซียมสูงมากค่ะ อันนี้ทางบ้านสาวนุ้ยก็อยู่ในเลลำปั๊มนะคะ เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ตัวมันจะไม่ใหญ่แล้วนะพี่น้องนะ มันจะตัวขนาดนี้นะคะ ก็คือเขาจะเอามาทำปลาแห้งค่ะ ลูกเบรนี่สามารถเอามาทอดกรอบก็ได้ หรือว่าเอาไปทอดแล้วก็เอาไปยำลูกม่วงเบาก็กินร้อยนะคะ เดี๋ยวสาวนุ้ยจะทำทอด คลุกน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ปลาอินทรีทรงเครื่องกินกับแกงส้มปลากดลูกเถาคันค่ะ ตอนนี้สาวนุ้ยตั้งถาแล้วนะคะ ถาร้อนแล้วแล้วก็ใส่น้ำมันไปเลยค่ะ น้ำมันในการทอดลูกปลาลูกเบรไม่ต้องใส่เยอะนะคะพี่น้อง แค่นี้พอค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะ ตั้งให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะพี่น้องนะ เพราะถ้าใช้ไฟแรง ก็ทำให้ลูกปลาของเราเนี่ยมันไหม้ได้นะคะ เป็นลูกปลาที่สุกง่ายมากค่ะ จะเทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะสุกง่ายค่ะ ลูกปลานี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ นี่ค่ะ เริ่มได้แล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ลูกปลามันจะสุกง่ายมากเลย เพราะมันเป็นลูกปลาตัวเล็กนะคะ น้ำตาลตอนยังร้อนนะคะ น้ำตาลมันจะได้ละลายเข้ากับเนื้อปลานะคะ คนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำมันที่ว่าทอดลูกปลาบรีได้ใจนะคะสาวนุ้ยก็จะทอดปลาอินทรีไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนอันนี้ของเราก็ได้แล้วนะคะ แกงส้มปลากดหอมๆค่ะ หอมมากค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตัดรสด้วยลูกนาวสักนิดนะคะ แกงส้มปลากดลูกเถาคันเราตัดด้วยลูกนาวนิดนึงค่ะ จะได้กลมกล่อมร่อยแซ่บนะคะทุกคน นี่นะคะสาวนุ้ยใส่น้ำลูกนาวไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ทุกคนคะอันนี้ปลาอินทรีนะคะที่ว่าสาวนุ้ยทอดและเดือดใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้จะส่งเครื่อง โรยดีปลีซอสนะคะ จากตอนนะคะ ใส่ลงไปเลย แดงนะคะทุกคน สาวนุ้ยก็จะใช้น้ำลูกนาวนะคะราดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาอินทรีทอดทรงเครื่องนะคะ กินกับแกงส้ม
มีนะคะ มีปลาลูกเบทอดคลุกน้ำตาลนะคะ มีปลาอินทรีทรงเครื่องค่ะ แล้วก็มีแกงส้มปลากดลูกเถาคันนะคะ ทุกคน พร้อมแล้วค่ะ เมนูวันนี้นะคะ มาทานข้าวกันนะทุกคนค่ะ